ครับ สวัสดีครับนะในยุคปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับในยุคที่หลายๆ คนมักจะบอกว่าในยุคของข้าวยากหมากแพงเศรษฐกิจตกต่ำนะครับหลายๆ คนก็จะมีความรู้สึกอย่างนั้น แต่ในในความรู้สึกผมเนี่ยนะครับในยุคที่เศรษฐกิจตกต่ำเนี่ยนะครับมันก็จะมีธุรกิจหนึ่งซึ่งสวนกระแสเกิดขึ้นมานะครับนะธุรกิจที่ผมบอกที่ผมเอ่ยมานี้เนี่ยนะครับก็จะมีในเรื่องของ ธุรกิจเครือข่ายนะธุรกิจขายสินค้าออนไลน์แล้วก็ธุรกิจกับเรื่องของ money exchange นะครับหรือว่าการแลกเปลี่ยนเงินตรานะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับไม่ว่าเศรษฐกิจจะตกต่ำเท่าไหร่ก็แล้วแต่คนจะว่างงานกันเยอะนะครับหลายๆคนบอกว่าเศรษฐกิจจะตกอีกนะครับนะคนจะตกงานกันเยอะอีกนะโรคระบาดยิ่งเกิดขึ้นอะไรก็หลายๆอย่างรวมมาเนี่ยมันจะมีธุรกิจสามประเภทนี้แหละครับซึ่งสวนกระแสเกิดขึ้นมานะครับเพราะยิ่งคนว่างงานเยอะนะนะครับก็จะมีทางเลือกใหม่ๆเกิดขึ้นมาอีกหลายทางเลือกด้วยกันนะอย่างที่ผมเอ่ยมานะครับธุรกิจเครือข่ายนะครับธุรกิจเรื่องของการขายสินค้าออนไลน์แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของ Money Exchange นะครับการแลกเปลี่ยนเงินตราฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับสิ่งที่ผมกำลังทำอยู่ณขณะนี้นะผมทำธุรกิจที่เอ่ยมานะครับผมทำในเรื่องของการขายสินค้าออนไลน์นะครับการทำการตลาดสินค้านะการทำธุรกิจเครือข่ายฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับสำหรับหลายๆท่านที่ กำลังอยากจะหาอาชีพเสริมนะอาจจะทำงานประจำอยู่ว่างงานอยู่หรือกลุ่มนิสิตนักศึกษาที่อยากจะมีรายได้เสริมลองติดต่อเข้ามาพูดคุยกันดูนะครับเผื่อแนวคิดของเราตรงกันก็สามารถร่วมงานกันได้นะครับไม่ว่าจะทำงานประจำเรียนหนังสืออยู่ก็สามารถทำธุรกิจที่ผมทำอยู่นี้ได้นะครับเรามาจอยกันจอยเวนเจอร์ธุรกิจกันได้นะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับหรือหลายๆท่านอาจจะทำงานประจำอยู่นะค้าขายอยู่ก็สามารถทำตรงนี้ได้เช่นเดียวกันครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับสวัสดีครับ